อ่ะสบายดีพี่น้อง เด้อผู้ขานสิมีแนว <coughs> เว้าจ้ากับพี่น้องหน่อยหนึ่งเด้อ ขาน้อยกำลังจะเฮ็ด YouTube ก็แม่นกำลังสร้างก็แม่นขาน้อยขอฝากให้เด้อพี่น้องเด้อและขาน้อยเองมีนามชื่อว่าแม่หมอบุตรหรือว่าแม่หมอแก้ว และขาน้อยจะได้มีพี่น้องเขามาหามื้อนี้เพิ่นมาส่องดวงหรือว่ามาเสริมชะตาบารมีของเพิ่นอ่าขาน้อยจะได้ขึ้นข้างเทิงไปเพราะว่าขาน้อยจะตั้งสำนักอยู่เทิงเฮือนและเชิญพี่น้องติดตามเบิ่งหน่อยเด้ออันนี้คือขาน้อยจะได้ส่องดวงชะตาให้ลูกให้หลานตั้งแต่อายุขาน้อยอยู่ตกอยู่ในช่วงยี่สิบแปดปี จนมาฮอดปัจจุบันนี้ขาน้อยก็ตกอยู่ในสามสิบหกปี เมื่อก่อนขาน้อยบ่เชื่อเรื่องคำทำนายว่ามีจริง แต่มาตกถึงตัวเองแล้ว ว่าสำหรับขาน้อยว่าเชื่อ อันนี้มันเกี่ยวกับไสยศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อ เรื่องความเชื่อมันขึ้นกับส่วนบุคคลภายมัน อันนี้คือขาน้อยบ่ได้ส่วนให้มาเชื่อหรือว่าหยัง อันนี้มันขึ้นกับบุคคลภายมันว่าสิเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่หรือว่าบ่เชื่อก็แล้วแต่ภายมัน อันนี้คือว่าขาน้อยบ่แม่นว่าขาน้อยมาเผยแพร่ขาน้อยอยากอยากให้ทุกคนหรือว่าให้มนุษย์รู้ว่าในโลกของเฮายังมีสิ่งหลายที่มวลมนุษย์เฮายังบ่รู้สำหรับในการส่องดวงและขาน้อยส่องดวงขาน้อยจะส่องดวงชะตามนุษย์ผ่านทางไพ่แต่ว่ามันจะขึ้นมีวิญญาณหรืออีหยังกะมันขึ้นกับแนวมาเทียมขาน้อย เพราะว่าขาน้อยเองก็จับจุดตัวเองบ่ได้ว่าขาน้อยเกิดมาแบบนี้เป็นแบบนี้ได้จังใดเมื่อก่อนขาน้อยทุกข์พี่น้องทุกข์บ่มีอยู่บ่มีกินเออลำบากเลี้ยงลูกโดยที่อยู่ในเถียงหลังน้อยๆให้ลูกให้ให้นำลูกหัวหัวนำบัดขาน้อยได้มาหับเป็นนางเทียมชีวิตขาน้อยเปลี่ยนจากขามือเป็นหลังมือโดยที่ขาน้อยบ่คิดว่าชีวิตขาน้อยจะมาฮอดมื้อนี้ได้จนพงจะพงทรงให้ลูกมีบุญบารมีในการขอความพี่น้องขอบพระคุณที่พงทรงให้ความหักความเมตตานำพาลูกและยามเวลาที่ผ่านมาพงเอ้ยในวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ทรงศักดิ์สิทธิ์และมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจที่ลูกได้นำเอาพี่น้องมาจากทางถาโพเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตมาขอบารมีในการเสริมดวงชะตาผ่านทางทูตเทวดาผู้ทรงหูแก้วตาทิพย์สำหรับในวันนี้เวลานี้กงกับมือวันจันทร์เดือนสิบออกใหม่เจ็ดค่ำที่ลูกได้นำเอาพี่น้องมาจากทาง <coughs> ทาโพเขามาหาพระพักของพงในการขอมาเสริมดวงชะตาผ่านทางทูตเทวดาผู้ทรงหูแก้วตาทิพย์สำหรับในวันนี้เวลานี้พงเอ้ยฤทธิ์เดชอำนาจของพงเปรียบเสมือนฤทธิ์เดชยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าสรรพสิ่งใดทั้งปวงในโลกนี้พงเป็นผู้สร้างโลกและสร้างมนุษย์สรรพสิ่งใดทั้งปวงในโลกนี้ก็เป็นของพงแต่วันนี้เวลานี้ลูกเอิญหาพระบิดาพระบุตรพระญาณบริสุทธิ์หรือว่าทูตสวรรค์หรือว่าเทพเทวดาผู้ทรงให้ความหักความเมตตานำพาลูกระยะเวลาที่ผ่านมาที่พงทรงให้ลูกเกิดมาเป็นนางเทียมในการขอแก้ขอปลดระวังดวงชะตาลูกหลานที่ได้ขาดได้หายในการสอบการหาดวงชะตาบารมีเงินคำขอบคุณฮันซันของเพิ่นสำหรับวันนี้เวลานี้และในวันนี้ลูกได้นำเอาพี่น้องมีนามชื่อว่า นางอุดมเกิดเมื่อวันเสาร์อายุ สี่สิบแปด ปีผัวของเพิ่นมีนามชื่อว่าสุขบ่จักวันเกิดอายุเพิ่นกับรุ่นราวคราวประมาณหกสิบปลายแต่เพิ่นมาขออยู่คันคอยกคันไหวในการขอมาต่อสตางค์เงินเงินของเพิ่นเป็นเงินจำลาวจำนวน หนึ่งพัน กีบและเงินไทยจำนวนหนึ่งร้อยบาทและลูกได้นำเอาครอบครัวของนามานเกิดเมื่อวันจันทร์อายุตกสี่สิบห้าปีเมียของเพิ่นมีนามชื่อว่านาขวัญเกิดบ่จักวันเกิดแต่อายุเพิ่นตกได้สี่สิบสี่ปีได้มายกคันคอได้มายกคันไหวแทนผักแทนพวกของเพิ่นสำหรับวันนี้เวลานี้ลูกขอเทพเทวดาอย่าถือเป็นกรรมอย่าทำเป็นโทษในการทำพิธีในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพงทุกสิ่งทุกอย่างขอพงอย่านำลูกเข้าไปในการทดลองขอให้แจ้งคือดาวไข่ขาวคือเดือนพงเอ้ยพงเคยสัญญากับลูกว่าถ้าผู้ใดแสวงหาราชาอาณาจักรของพงคนนั้นจะตลอดปลอดภัยทุกคนนั้นจะมั่งมีสีสุขและคนนั้นจะร่ำจะรวยและคนนั้นจะมีอยู่มีกินจะบ่เจ็บบ่ไข้จะบ่ทุกข์จะบ่จนสำหรับวันนี้เวลานี้ลูกหลานได้ยกคันคอได้ยกคันไหวแล้วขอเทพเทวดาจงลงมาเป็นสักขีพยานพร้อมพับเจ้าพวกกันในการขอเสริมดวงชะตาบารมีให้กับครอบครัวของหน้าที่มีนามชื่อว่าอุดมหรือว่าครอบครัวของนามานที่เหตุให้แทนผักพวกของเพิ่นขอพระบิดาเจ้าทรงเป็นผู้ปลดผู้แก้ระวังดวงชะตาที่ได้ขาดได้หายตกเหี่ยเสียหายไปนั้นให้ไตให้นำคนเพิ่นชะตาเพิ่นโชคเพิ่นลาภเพิ่นพงเอ้ยเงินคำอยู่ที่ใดหัวใจมาดุอยู่ที่นั่นบัวใบซ้ำน้ำบ่คุณแต่ขอให้ได้กินปลาสำหรับวันนี้เวลานี้ลูกขอสารภาพความผิดบาปของลูกและลูกขอสารภาพความผิดบาปแทนครอบครัวของนามานและครอบครัวของหน้าอุดมถ้าพวกเราทำผิดสิ่งใดด้วยกฎบัญญัติของพระสวรรค์ด้วยกายวาจาใจด้วยการกระทำด้วยการปากเว้าขอเทพเทวดาจงอภัยโทษทุกสิ่งทุกอย่างแต่วันนี้เวลานี้ลูกขอเทพเทวดาจงมาแต่กายแต่ใจเพิ่นนับตัวจนหอดตีนนับจะตีนจนหอดหัวและสำหรับมันออกไปสิ่งที่บ่จบบ่งามเน้นนักก็คือข้อเน้นนักก็คือมารเน้นนักก็คือสตานเน้นนักก็คือราหูเสาหดราหูทิศราหูดำและราหูแดงพญาโลคาตัวช่วยและวันนี้เวลานี้เพิ่นได้นำเอาเข้ามาประกอบด้วยหมากไม้จำนวนเก้าอย่างยอดไม้จำนวนเก้ายอดดอกไม้จำนวนเก้าสีธูปจำนวนเก้าดอกมีคันหาคันแปดเหลี่ยมคายไฟเหือตกอย่างสามร้อยสามบาทและประกอบด้วยสินพื้นแพรว่าขอเทพเทวดาและนางใส่สาวสนมของพงจงลงมาหับเอาเครื่องคำของคุณเหล่านี้ขึ้นไปสู่ดินแดนของฟ้าสวรรค์และเป็นผู้จดเป็นผู้แต้มและเป็นผู้ต่อผู้เติมเรื่องดวงชะตาและบารมีระหว่างสองกับสองภายในการหาเงินหาคำของพวกคนบ่อยแพ้บ่อยเพื่อนกันนับแต่มีเวลานี้เป็นต้นไปในการสอบการหาดวงชะตาบารมีแต่ละขั้นแต่ละตอนมีแต่เทพเทวดาเท่านั้นจะสุขจะแต่งมีแต่เทพเทวดาเท่านั้นจะเป็นผู้นำหน้าพาทางเพื่อนบ่อยพิษบ่อยพลาดบ่อยขาดบ่อยเขินขอให้มีทุนให้มีกำไรขอให้ใหญ่ให้สูงขึ้นในนามของเทพเทวดาสำหรับเวลานี้เป็นต้นไปลูกเองขอตั้งนาให้กับลูกกับหลานในการขอภาวนาอธิษฐานผ่านสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระบิดาพระบุตรพระญาณบริสุทธิ์ให้กับลูกกับหลานในการที่ห่อนบ่เพิงเย็นสำหรับเวลานี้พงเอ้ยหากเขาเมตตาเขาอวยพรเขาเจิมให้เขาด้วยพระราชมีของหมากไม้ยอดไม้ธูปเทียนและเจิมรัศมีเขาให้เต็มล้นไปด้วยไฟพระญาณบริสุทธิ์ที่ได้มาจากฟ้าสวรรค์เปรียบเสมือนเพชรพินจินดานับแต่มีเวลานี้เป็นต้นไปสองครอบครัวนี้ขอให้ทีมใจเก่าและเอาใจใหม่ในการชอบการหาของเพิ่นบ่มีคำว่าคัดบ่มีคำว่าของบ่มีคำว่ายุ่งบ่มีคำว่าเยิงให้เรียนให้ไลให้ใหญ่ให้สูงขึ้นในนามของเทพเทวดาขอมาต่อยอดเงินยอดคำขอพระบิดาเจ้าเสริมบารมีเส้นเงินเส้นคำให้ครอบครัวของนาอุดมให้เต็มล้นไปด้วยรัศมีจำนวนสิบสองเซนบ่ให้เศร้าบ่ให้มองนับแต่มีเวลานี้เป็นต้นไปเงินไหลนองทองไหลมาขอให้ค่าให้ขายให้เรียนให้ไลตามที่พงทรงสัญญาไว้แม้แต่นำจอกหนึ่งคนจะได้ไว้แม้ตามที่พงทรงให้ลูกเห็นตำราความผ่านพงเอ้ยภายในมิตรจงเกิดขึ้น สันติสุขจงเกิดขึ้นและความหังความมีจงเกิดขึ้นสำหรับวันนี้เวลานี้ลูกขอผ่านภาษาเทพเทวดาที่ทรงประทานให้กับลูกเป็นภาษาต่อเติมเรื่องดวงชะตาและบารมีต่อเติมเรื่องเส้นเงินเส้นคำให้กับลูกกับหลานในในมื้อนี้เวลานี้เป็นวันงามยามดีแล้วขอเทพเทวดาอย่าตบลังนี้อย่าตีลังชงทรงนำหน้าพาทางสุบเขาแต่งเขาเขาเข้มเขานัวในตนในตัวของเขาเฮือนซานบ้านซองภูมิลำเนาของเขาก็ให้พร้อมผับจะพวกกันนับแต่นี้เวลานี้เป็นต้นไปเขาจะสุบจะแต่งห่างกายเขาจะเข้มจะนัวกับเทพเทวดาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า อโสตตตตาอุสตนามาอุสตตาอุนนาวปตตาอุกสัจตนนาวปตตนามาอุสตตตาอุสตตนนาวปตตนามาอุสตตาอุกสัจตนนาวปตตนามาอุสตตาอุกนนาวปตตนามาอุนมนกาสะอนันนาวปตตนานาอุสตตาอุนนาวปตตนามาอุสตตนาวาอุนนาวปตาอุสตตตนนาวปตตนามาอุสตตาอุกุนนาวปตาอุกุนนาวปตตนามาอุสตตาอุกุนนาวปตตนามาอุสตตนนากาอนากาวปตตนานาอุสตตนานา วปตตนามาอุสตตาอุกุนนาวปตตนานาอุสตตนานาวปตตนานาวปตตนานามาอุนมนากาสะ อสุกนานาวสตาอุนนาวาสุกุนนาวปตตนามาอุกุนนาวาอุกุนนาวปตตนานาวสตนานามาอุกุนนาวปตตนานาวปตตนามาอุสตตาอุสตตนานาวปตตนามาอุนมนากาสะอนาโกอุสตตนานาวปตตนานาอุกุนนาวปตาอุสตตนานาวปตตนามาอุสตตาอุสุกุสตตนานาวปตตนามาอุสตตาวปตตาจงสัตย์ซื่อและชอบธรรม ขอพงเป็นผู้กอมจิตกอมใจให้เขามีความสัตย์ซื่อและชอบธรรมต่อครอบครัวของนามาน ขอพระบิดาเจ้าเป็นผู้ทรงนำหนาพาทางให้เขามีความ หัก และให้เขามีความเมตตานับแต่นี้เวลานี้เป็นต้นไปครอบครัวครอบนี้จะมีชัยชนะเหนือมารเหนือสถานเหนือผักเหนือพวกในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับวันนี้เวลานี้นามาน และ หน้า ขวัญได้มายกคันขอได้มายกคันไหวแล้วขอพระบิดาเจ้าจงอย่าให้แพ้อย่าให้เพื่อนกันนับแต่นี้เวลานี้เป็นต้นไปลูกเองตั้งหน้าให้เพิ่นแล้วขออมภัยผ่านญาณบริสุทธิ์ที่ได้มาจากข้าสวรรค์ห่างกายและจิตวิญญาณของลูกลูกขอมอบเสตินชีเสมือเทพเทวดาผู้ทรงหูแก้วตาทิพย์บีบกระต่ายไข่กระรอดสำหรับวันนี้เวลานี้เป็นต้นไปลูกให้ลูกขอให้เทพเทวดาทรงให้ความหักและความเมตตาครอบครัวของบุคคลด้วยฤทธิ์เดชอำนาจของพระบิดาพระบุตรพระญาณบริสุทธิ์ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า อสุกจนนาวาอุนนาวาอุสุกสัจตนาอุจจตนนาวาปจตนามาอุจจตนนาวาปตาอุจจตนนาวาปตตนามาอุจจตาอุจกสัจตนนาวาปตตนามาอุจจตาวาอุนนาวาปตตนนาวาปตตนามาอนานาอุจจตนาอุจจตาอุจกสัจตนนาวาปตตนามาอุจจตนนาวาปตตนนาอุจจตาอุนนาวาปตตาอุจจตนนาวาปตตนามาอุจจตนนาวาปตตนาอุนมนากาสะลูกขอยอดมาใส่ครอบครัวของนาอุดม หญิงคนนี้เพิ่นมาขอต่อสตางค์เงินกับเทพเทวดาผู้ทรงหูแก้วตาทิพย์หญิงคนนี้ได้ยกคันคอนิ่งยอคันไว้ในการขอสละของท่าน ในการเอาของน้อยมาแลกเอาของใหญ่ก็คือเงินคำพอเอ้ยเงินคำเด้อพอเด้อขอหญิงคนนี้ต่อยอดเงินยอดคำขึ้นร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าและก็ล้านเท่าขอให้หญิงคนนี้ได้รับพระพรจากฟ้าสวรรค์สามสิบท่อหกสิบท่อและร้อยท่อตามที่พระองค์ทรงให้ลูกเห็นนำตำราความพันพ่อโอ้ยนำฟ้าสวรรค์เป็นอย่างไรในแผ่นดินโลกและในที่นี้ลูกก็ขอให้เป็นไปอย่างนั้นสำหรับเวลานี้เป็นต้นไปถ้าพระองค์หักขน้อยเส้นใดก็ขอพระองค์จงหักลูกหลานเส้นนั้นขอให้น้ำนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์และมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจขอพระบิดาเจ้าจงเทพระพรเทเงินเทคำโชคลาภเงินคำลงมาจากเบื้องบนคือฟ้าสวรรค์ไทยลงมาเทลงมาอย่าให้มีคำว่ามืดอย่าให้มีคำว่ามัวในครอบครัวฮันแซนของเพิ่นเพิ่นห่างเปรียบเสมือนกระหั่งเพิ่นมีเปรียบเสมือนขนอยมีสำหรับในเวลานี้ลูกขอมอบบารมีของขนอยส่วนใดส่วนหนึ่งที่ถือมาจากฟ้าสวรรค์บิแบ่งปันให้ลูกให้หลานนำไปใส่ในครอบครัวเฮือนซ่านขอพระบิดาเจ้าอย่าถือเป็นกรรมอย่าทำเป็นโทษสิ่งที่ลูกหลานเหตุไปสิ่งที่ลูกหลานชอบไปก็ขอพงจงให้ความแจ้งความขาวเกิดขึ้นในห่างกายและจิตวิญญาณของเพิ่นในพระนามของเทพเทวดาอาชาจตนานาอุปจตตาอุสจตนานาวปจตนาอุสจตตาวปจตตนานาวปจตนามาอุสจตตาวตกอุสจตนานาวปจตนานาอุนมนกาจ อนากาวปจตนานาวปจตนามาอุสจตตาวอุกจตตนานาวปจตนามาอุสตาอุตนานาวปจตตนานาวปจตนามาอุสตาอุจกจตนานาวปจตนามาอุนมนกาจอนากาวจาอุจจตนานาวปจตนามาอุตนาวปจาอุกจตตนานาวปจตนามาอุตนาวปจตาอุจจตนานาวปจตนามาอุจจตาวอุจจตนานาวปจตนามาอุนมนกาจมนานาวัจตนานาอุจาวุนานาวัตตมาอุกุนานา วาจุกจตตนาววัจตนานาวัจตนามาอุกุตนาววัจตนานาวัจตนามาอุจตนานาอุจตตนาววัจตนานาอุนมนกาจมนาดาวตตาอุชกาอุจตตนาววัตตนามาอุกุจตตาอุจตตนานาววัตตนามาอุกุนานาวตาอุจตตนาววัตตนามาอุกุตนาวตาอุกุตตตาววัตตนากา อนากาวปตาอุกุนานาวาอุจุกจตตนานาววัตตนานาอุตตตตาอุจตตนานาอุจตตาอุจตตนาววัตตนามาอุกุนานาววัตตนาววัตตนานาอุนมนกาอุจตตนาววัตตนานาอุนมนกา มนากูสัจตาอุตตนานาววัตตาอุกุนานาวตาอุจตตตาววัตตนานากุตนานาววัตอุจตตตาววัตตนาววัตตาอุนมนกา มนากูสัจตาวาอุดนาววัตาอุกุนานาววัตตตาอุจตตาอุจตตนาววัตตนามาอุกุนานาววัตาอุจตตนาววัตตากุนานาววัตตตนาววัตนากดา อนากาสตนานาอุกุสตาวตตตตะอุสตตนาววัตตนานากุนนาวสตตาอุสตตนาววัตตตาวากุนนาววัตาอุสตตนาววัตตนานาอุนมนกาสมนากาววัตตนาววัตตนานากุนนาวจุสตตตนาววัตตนานาอุทุกสาอุทุกตตนาววัตตนามากุนมนาอุสตตตวัตตนาอนากูสตนานากุนนาววัตตตความอยู่เย็นเป็นสุขจงเกิดสันติสุขจงเกิดความหักจงเกิดในต้นหรือว่าในดินดอนตอนหยาของพวกเพิ่นนับตรงนี้เวลานี้เป็นต้นไปลูกขอบพระคุณที่ที่เทพเทวดาทรงลงมาเป็นสักขีพยานในการขอเสริมดวงชะตาบารมีในการขอต่อชะตาเงินสำหรับในเวลานี้ก็ได้จบไป ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงให้ความหักกับข้าน้อย ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงบ่ให้มีมารมีสตานมาขอบมางามในการก่อทำพิธีในวันนี้ วันนี้เวลานี้ลูกจะได้มอบนำทิพย์นำเงินนำคำนำโชคนำชัยนำในนำดวงที่ได้มาจากฟ้าสวรรค์มอบคืนก็กลับไปถึงเฮือนหางลูกหลานลูกหลานอาบไปแล้วห่างกายของเพิ่นให้ปลอดดีสีเขียงคือดาวขาวคือเดือนให้เป็นกิ่งกายหอมหวนที่ได้มาจากฟ้าสวรรค์บ่มีเกาะบ่มีเข็นบ่มีมารบ่มีสตานบ่มีศัตรูมาเบียดมาบังบ่มีคำว่ามืดบ่มีคำว่ามัวนับตรงนี้เวลานี้เป็นต้นไปลูกขอบพระคุณและสรรเสริญเทพเทวดาที่ทรงให้ความฮักและให้ความเมตตาลูกในมื้อนี้เวลานี้ลูกขอโมทนานบใจเก้าเท่าใส่หัวคุณของเทพเทวดาขนมทุกขอทุกสิ่งนี้มาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเถิด อืมเอา จบเนาะ
ปิดคลิปให้แหน่
อืม อ่ะ ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อคือว่ามาฮอดนี่ก็คือได้สำเร็จในการเสริมดวงให้พี่น้องเด้อ